ขนลุก พูดถึงคู่รักเบอร์ใหญ่ของวงการบันเทิงไว้แบบนี้ เปิดภาพล่าสุดหมอปลายพรายกระซิบ หลังลาทางโลกบวช แต่ไม่คิดหยุดดูดวง ภิกษุณีปลายได้ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการ อ๋อแอร์เอง ผ่านทางช่อง YouTube โดยในเทปนี้มีชื่อคลิปว่า อ๋อแอร์เอง EP ที่ 37 ในวงการบันเทิงเรื่องเยอะ เพราะฉะนั้นให้กำลังใจกันเยอะๆ คู่รักเลิกกันยังมีอีกประมาณหลายคู่ ส่วนที่แต่งก็เยอะ ถือว่าปีนี้นั้นโดนทักแรง ปีแห่งเทพทวงคืน โดยภิกษุณีปลายได้พูดในคลิปเกี่ยวกับคู่รักในวงการบันเทิงว่า ปีนี้จะเป็นปีที่คู่ใหญ่ๆเลิกกันเยอะ เป็นดาราเบอร์1เบอร์2 จะมีเลิก มีเปลี่ยน มีทะเลาะ return ยาก จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คนในวงการบันเทิง ฮิตมูแต่ไม่แก้ ปีนี้จะเป็นปีแห่งเทพทวงคืน ใครไหว้ใครยังจงรักภักดี ท่านยังจะให้อยู่ แต่ถ้าใครทิ้งท่าน ท่านเอาคืนทันที วิธีแก้ก็คือต้องใช้ธูป 365 ดอก ผลไม้ 9 อย่าง ถ้าจำได้ว่าไหว้เทพผู้หญิง ต้องใช้เครื่องสำอาง ของสวยๆ งามๆเป็นเซต หรือเป็นชุดถวายท่าน แต่ถ้าเป็นเทพผู้ชาย ต้องเป็นเหล้าเป็นบุหรี่ แต่ถ้าเป็นพระต้องใช้ผลไม้เป็นบทสวดมนต์เพื่อใช้ในการแลกเปลี่ยน ปีนี้จะมีคนที่มีชื่อเสียงทำธุรกิจผิดกฎหมาย ถูกจับถูกเรียกยังมีอีก ซึ่งหลายคนเดาอาจจะเป็นคู่รักของสาวชมพู่กับหนุ่มน็อตหรือเปล่า